แม่เธออยู่ไหน
ขันอย่างเดียว
หมาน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 
ครับผม เอาเบ็ดมานิดเดียวอ้าว บรรยากาศน่าโดนมาก
สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ วันนี้ The Fishing Man นะครับก็ พาทุกคนมาตกปลาที่เขื่อนแม่กวงนะครับ วันนี้ก็มาของ ไตของน้าโด่งนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้มาเป็น นานมากละ เกือบปีแล้วมั้งไม่ได้เข้ามา ก็วันนี้ก็ มีโอกาส มาตกปลานิลแล้วก็มีโอกาสนะครับ นี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ จาก ช่องของ The Fishing ของเราครับ The Fishing Man กับ The Fishing Boy นะครับ หรือว่าจาก The Fishing เลยก็ได้นะครับผม เป็น ซุปเปอร์ลำบ่มนะครับ ตัวนี้เราทำลำบ่มสำหรับตกงานหน้าดินนะครับ ก็ สามารถไป ผสมน้ำตกได้ทันทีเลย หรือว่านาน้ามีหัวเหยื่อหมัก หรือว่าจะผ่ากับลำกับขนมปังเพิ่มไอเป็นปริมาณก็ได้ครับผม นี่หลักๆแล้วตัวนี้ก็จะเน้นปลานิลนะครับ โอเคทริปนี้ก็เราก็มีเวลากันอยู่ ประมาณ 2 วัน 1 คืน แต่วันนี้เข้ามาน่าจะ บ่าย 2ละ <laughs> เข้ามาถึงหมายก็ น่าจะ วันครึ่งกับอีก1 คืนแล้วกัน โอเค ยังไงเราก็มาตามลุ้นกัน เราก็จะตกปลายาวๆเลย วันนี้ก็จะตกเป็นสายหวานเกือบทั้งหมดเลย ก็วันนี้ก็มากับ The Fishing Boy เหมือนเดิมนะครับ น้องเปียกคนเดิมบักขำหน่อยของผมนั่นแหละ โอเคครับผม ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามลุ้นกัน ไปเลย
เบิร์กเล่เซนสเตชันครับทำงานแล้ว
เหยื่อแรกนะครับ
เพิ่งมา
ซุปเปอร์ลำบ่ม วันนี้
ค่อยๆเล่นเนอะ ขอโคตรน้อยเลย
ซุปเปอร์ลำบมนะครับ <laughs> เหยื่อแรกนะครับเนี่ย
ซุปเปอร์ลำบม เหยื่อแรกเอาเลยนะ
ปลานิลครับ
รอตักเลยเนาะ
นี่มัน ตัวแรกครับผมพวดประคับประคอง
ลิ้นใหญ่เลย ดู action คันนะครับโอ้โห
เบิร์กเล่เซนเซชั่นนะครับ
เบิร์กเล่เซนสเตชัน8 ฟุต
กับซุปเปอร์ลำบม
ซุปเปอร์ลำบมของเรา เดี๋ยวขอตั้งท่ามอๆกัน นี่นะ ต้องค่อยๆเล่น
โอ้ยหลุดพอดีครับทุกคน
โอ้ยหลุดพอดี
ซุปเปอร์ลำบมสำเร็จแล้ว
ซุปเปอร์ลำบมนะ
เงินไม่กวงครับ
โอ้ กินตัวไหนเนี่ยพี่ตัวบนตัวล่าง ง้างเลยก่อน
กินตัวนี้
ง้างเลยก่อน
ง้างเลยครับโอ้โหของง้างเลยครับทุกคน เกือบไปแล้ว ครับ
นี่นะเพื่อนๆซุปเปอร์ลำบมโอ้โห
โอ้โห
บอกแล้วไม่น่ามาเลยครับ แป๊บเดียวนะตัวนี้ ไม่น่าถึงครึ่งชั่วโมงนะ
เหยื่อแรกเลยครับ
เหยื่อแรกด้วย
เหยื่อยังไม่แตกเลย
ซุปเปอร์ลำบมของเรา ดู
เฮ้ย
โอ้โห
ซุปเปอร์ลำบม
เฮ้ยน้องดิ้นดิ้นนี่
นี่ครับ กับเหยื่อของเรา
กับเหยื่อของเรานะครับ
นี่ซุปเปอร์ลำบม
ซุปเปอร์ลำบม มาแล้วครับใช้แค่ตัวนี้นะไม่มีแต่งเพิ่มนะครับ
ยังไม่แต่งครับผสมน้ำใช้ได้ทันทีเลย
โอเคครับ
เดี๋ยวน้องไปเก็บก่อนเดี๋ยวน้องจะตุยครับตัวแรกอยู่เลย
ไปดูตัวต่อไป
เหยื่อแรกด้วย โอ้เริ่มเปลี่ยนสีครับ
เรียบร้อย สถานีต่อไปจีครับ
จีครับไม่ได้เผานะจี
จีเลยตัวนี้
จีนะครับ
อย่ารีรอ วิ่งไม่เคยทันเขาจริงๆนะครับ Fishing Boy ไอ้ Fishing Man เขาไวจริงๆนะ เราก็ได้แต่
มาอีกตัวแล้วครับ
มองเขาอัดนะดูอรรถรสกันอัด
ปลานิลแน่นอนครับ
ไกลๆ
ดูครับ ตัวนั้นเพิ่งย่างไปนะครับ
นี่ก็เป็นทักษะกันเยอะปานินนะเพื่อนๆดูและจดจำนะครับ
จดจำเลยเหรอ
จดจำไว้นะ ถ้าเยอะโหด มีลุ้นไม่ได้ตัวนะ มาใกล้แล้วเราไปตักดีกว่า เย็น แน่นละแน่นละอันนี้นะ ใจเย็นต้องฟัง เล่น
มีสองขอเนอะ โอ้แดงกับเรื่อง ห้ามมันสะบัด โอ้มาแล้วครับทุกคน
โอ้โห
มาแล้วครับทุกคนปลานิล
คน แดงบะลึ่งเลยตัวนี้
ตัวนี้แดงเลยตัวนี้ไซส์ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ ตัวนี้เต็มปากครับ
มาดูครับ
นี่ครับ
ชุดหน้าเรา
ชุดหน้าครับเม็ดโฟมล้วนนะครับ
เม็ดโฟมล้วนนะครับ
กับ
ลำ
ซุปเปอร์ลำบม
ซุปเปอร์รำบมนะ
มีตัวโดนแน่นอน อ๋อเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ น่าจะช่วงเย็นแล้วครับประมาณ6 โมงกว่าละก็ ผลประกอบการวันนี้นะครับเข้ามาถึงประมาณบ่าย 2ก็ กดไป2ได้2เลยครับ ปลานิล ได้ปลานิลทั้ง2ตัวเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับได้เอาเหยื่อมา ลองเลย <laughs> ลองกับไม้แบบ ไม่กวงเลยอะ่ะแล้วมันกินก็ ดีใจมากเลยครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้ เย็นๆหรือว่าดึกๆเนี้ยเดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนดึกๆนะครับผม โอเค ว้าวมาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันตอนนี้ก็ นี่ครับปลานิลเผาปลานิลตัวแรกเลย <laughs> ไซส์ประมาณ2ได้ตัวนี้เผาก่อนเลย น้องขึ้นมาแล้วน้องก็จะตุยทันทีเลยแม่กวงก็เป็นแบบนี้นะครับปลานิล ดูน้องแกะ
ขึ้นหัวเลยครับโอ้โห
นะครับนั่งกินไป ก็เบ็ดไปใกล้ๆครับ บรรยากาศ ดีมาก โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันนะครับ โอ้โหทุกคนเรียบร้อยครับเขื่อนแม่กวง หวานเจี๊ยบ ฝน โอ้โห เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ฝนก็มา โอเคครับคงจะได้อยู่นิ่งๆกันสักพักแหละ ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคนก็ เมื่อคืนก็ ไม่มีอาการของสิ่งมีชีวิตเลยครับฝนตกทั้งคืนเลยอากาศเปลี่ยน ก็เลยไม่มีตัว ก็เลยพักผ่อนกันไป ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงเช้านี้จนไปถึงเย็นนี้เลยนะครับว่าเราจะเก็บ แต้มได้เพิ่มหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ก็ฝนตกเมื่อคืนอากาศเปลี่ยนด้วย ยังไงก็ ยังมีลุ้นอยู่ครับ คิดว่าน่าจะมีตัวอยู่ ครับผม เดี๋ยวตอนนี้ เราไปดูน้องเปียกครับเขาอยากเป็นคนดังครับตอนนี้เขากำลัง จะเป็นคนดัง ดังไฟครับตอนนี้น้องกำลังดังไฟอยู่ ว่าน้องจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเราจะได้กินมาม่าต้มหรือเปล่า โอเคนะครับผม ไม่อ้วน เอาละครับน้องเปียกชุดใหญ่ของเขาจัดแล้ว
ตะเพียนตะเพียน
ไปลุ้นกันปลาอะไร ชะโดหรือเปล่า
โอ้สวายเฮ้ย
โอ้ยบิ๊กหวาย
ไม่ต้องตักตัวเนี้ย
เอาแล้วโอ้โหโอ้โหโหดร้ายมากโหดร้ายมาก อือหือ
โอ้โห กินเต้เฮ้ย
ปลาสวายซุป สวายแม่กวงครับ ตัวแรกในชีวิตของเขา
ซุปเปอร์รำบม
ซุปเปอร์รำบ่ม
เอาหมดเก็บเรียบ
กินทุกปลานะครับถ้ามีตัว
ไม่ทันนะฮะ โอ้โห น่าเสียดาย ไม่เป็นไรครับฝูงยังไม่แตก โอ้โหเหยื่อแช่กินนะ ก็ไหนๆก็กินเหยื่อแช่ก็ มาดูกัน เหยื่อตัวนี้นะ แช่ได้นะครับ นี่ก็ตีมา
เรียบร้อยครับ
คุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
มันกินครับมันก็พยายามหา ไอ้ตะขอของเรา เราก็พยายามตีไปหามันแต่มีอุปสรรคขวางกั้นระหว่างเราคือนี่ครับเศษหญ้ากับพวกสาหร่ายใต้น้ำเป็นงานยากมาก แต่เราทำได้เพราะว่าเหยื่อเราช่วยไว้ ซุปเปอร์ลำบม
ซุปเปอร์ลำบมนะ แช่ก็ได้นะครับเพื่อนๆแช่ก็กิน
โอ้ ปันนี้แน่เลยเนี่ย
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ มาก่อน
มาตามนัดเลย
กี่โมงนะครับเนี่ยดูก่อนนะ
ใกล้ไป
เกือบบ่ายสองนะครับ Fishing Man เขาเยอะแล้ว โอ้โหตัวนี้ใหญ่นะครับอัดไม่เข้านะ
เอาค่อยๆครับปลานิล
ปลานิล มาใกล้แล้วบอกผมเด้อ
โอ้โหมีอุปสรรคเยอะเลยอ่ะ โอ้มันเอาหลังนี้มาตัวนี้
เออจ้างมันก่อน
มาได้ตัวไงครับอ่ะ
เอาให้ได้ตัวปลาก่อน
ข้อเสียมันล้มอ่ะ
ก็ดูกันยาวๆ เปิดลอกก่อน
เปิดมือฟ้องจอ
นี่ฮะเกี่ยวกับเรียวบีนี่นะ แล้วก็ดูกัน ค่อยๆเล่นใจเย็นๆนะ อัดใหญ่เลยอัดใหญ่เลยทีนี้
เหมือนปลาบ้าเลยอ่ะ
กดสวยนะครับตัวนี้ ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร โหอยู่ไหนวะเนี่ย โหมันอยู่ไหนเนี่ย มันยังบ่ขึ้นได้ไหมวะพี่
มาขึ้นได้
มันอยู่ลุ่มฮั่นกะ
ไหน
ปลานินปลานิน
โอ้เกี่ยวมีเห็นไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็น ไอ้ โดน
ซุปเปอร์ลำบ่มมาอีกแล้วครับทุกคนมาตามนัดบาย
เรียบร้อย โอเค อันนี้ก็แต้มที่3หรือ4แล้วเนาะ
ซุปเปอร์ลำบ่ม ครับนี่คือแต้มที่4ละ
แต้มที่4ของเราครับ
นี่ก็ ผลงานซุปเปอร์ลำบ่มเลยครับใช้ตัวนี้ผสมน้ำใช้ทันทีเลย
ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะ
โอเค
ไหนยกปลาให้ดูหน่อยสิ
เดี๋ยวยกปลาก่อนนะครับ
ตามนัด
ตามนัดครับบ่าย 2กด นี่นะครับผม
นี่นะฮะ สวยๆเลย
มาอีกแล้วครับทุกคน
ขออภัยในความไม่สุภาพ
<laughs> อีกแล้วครับ <laughs> โอ้ มาแล้วครับ ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่ 6นะครับ
ตัวที่6
มาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า
มาไวเลยครับ
โอ้ ค่อยๆนะครับ
วิ่งย้อนวิ่งย้อน
ขอครับ ซุปเปอร์ลำบ่มเหมือนเดิมครับ โอเค เดี๋ยวผมจะได้เดินลงไปตักในน้ำ แต่เบอร์ โอ้ยเรียบร้อยครับ ปากนะครับ
เม็ดโฟมนะ
โอ้โหจิกเลยครับแต่ตัวนี้กินระแวงมากครับตัวนี้ไม่ดึง โอ้โห เบอร์ยิ้มเลย
เบอร์อีกแล้ว กินกลางสายฝนครับโอ้โห ซูมใกล้ๆนะ เรียบ เรียบ เรียบร้อย โอ้โหยังใหญ่ครับตัวนี้
จะกลับบ้านอยู่แล้วทุกคน
จะกลับบ้านอยู่แล้วนะ
ฟ้าหลังฝน
สวยงามเสมอ
โอ้โห ไปครับไปหน้า ไปข้างหน้ากัน ปลานิลโบโบ ของเราวันนี้ ก็อันนี้เป็นผลงานของวันนี้นะครับ ส่วนเมื่อวานก็น้องตุยเย่ไปก็เลยทำกับข้าวกินไปละ เอาละครับทุกคน เหนื่อยมากเลย ไม่เหนื่อยเยอะปลานะครับ เหนื่อยกับการว่ายน้ำเล่น <laughs> ก่อนกลับบ้านนานๆได้มาว่ายน้ำไอ้น้ำธรรมชาตินะครับแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงพอดีผมก็ ฝึกว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กๆละ ถึงเราจะเก่งแค่ไหนครับเราก็ไม่ควรประมาทนะครับเราก็ว่ายใกล้ๆนั่นแหละ เราก็ไม่ได้ไปลึก เพื่อที่เรามาสัมผัสกับธรรมชาติ วันนี้ก็ผลงานก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนแรกก็ตั้งเป้าไว้แค่3ก็น่าจะมาสัก6 น่าจะได้ครับวันนี้ แล้วก็ ขอฝากด้วยนะครับกับเหยื่อซุปเปอร์ ลำบ่มนะครับนี่ เป็นผลิตภัณฑ์ เหยื่อตกปลานะครับ ที่ สรรสร้างมาจาก ประสบการณ์ในการตกปลา แล้วก็ วิชาต่างๆนะครับก็เลยรวมกันออกมาเป็นตัวนี้นะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปของผมนะครับก็ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ไหนก็กดซับไว้นะครับเดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆไปตกปลากันอีก แล้วก็ไปพร้อมกับตัวนี้ โอเคนะผมขอบคุณมากครับผม